สวัสดีแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์อุดรธานีนะคะ วันนี้นุ้ยพามาส่งบ้านน็อคดาวน์ เรือนไม้สักทองนะคะ แล้วก็ศาลานั่งเล่นอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ สถานปฏิบัติธรรมนะคะสีดาอารามค่ะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแวะเข้ามาดูงานได้นะคะ หลังจริงที่นี่เลยหลังนี้นะคะ หลังนี้ขนาด ห้องนอน3คูณ3นะคะ แล้วก็ในส่วนของระเบียงเป็น3คูณ1.7 ค่ะ เราจะลงในส่วนของบ้านน็อคดาวน์ก่อนนะคะ เรือนไม้ก่อน แล้วค่อยลงในส่วนของศาลา ลูกค้าท่านใดชอบงานไม้จริงแบบนี้เลยนะคะ งานสวยโชว์ลาย ไม้ใหม่นะคะ สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือทักไลน์เข้ามาเลยตาม เดี๋ยวนุ้ยให้ลิงก์นะคะ เป็นลิงก์ไลน์หรือแล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย งานไม้จริงแบบนี้ลายสวยขนาดนี้ อาจจะมีที่นี่ที่เดียวก็ได้นะคะ <laughs> ไม่แน่ใจ สวยจะต้องยกนิ้วเลยค่ะหลังนี้ ไม้จริงทั้งหลังนะคะ ไม่มีไม้อัด ไม่มีไม้อะไรมาผสมใดๆทั้งสิ้นนะคะ confirm เลย ลูกค้าบางท่านกลัวมีไม้อัด กลัวมีไม้ยางพารา เราจะแจ้งตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ว่าราคาไหนเกรดไหนเท่าไหร่บ้างนะคะ ให้ชมบริเวณโดยรอบนะคะ นี่นะคะ จะตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรมสีดาอารามค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทร 084-402-8323 ค่ะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ แจ้งรายละเอียดไว้นะคะ มีหลายขนาดหลายราคา รับสร้างตามแบบตามงบของลูกค้าค่ะ วัสดุเราเลือกได้นะคะ งบเท่าไหร่เราสามารถที่จะปรับงบประมาณได้ค่ะ ปรับวัสดุนะคะ มีการวัดขนาดนะคะ เพื่อที่จะได้วางให้ตรงกับตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการนะคะ เรือนไม้หลังนี้นะคะ สร้างด้วยไม้สักทองนะคะ เป็นไม้จริงทั้งหลัง มีการขยับให้ตรงกับตำแหน่งนะคะ แล้วนุชขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ